สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนกลับเข้าสู่ห้องเรียนของคุณครูชื่นค่ะ วันนี้มาอยู่ด้วยกันกับเนื้อหาสาระของวิชาภาษาไทยนะคะ เรียนภาษาไทยไปกับครูชื่นนะคะ วันนี้เราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างหลังจากที่หลายๆคลิปนะคะ ที่เราสอนกันในเรื่องของหลักภาษากันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศมาเรียนในหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมกันบ้างนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 สนุกกับนิทานค่ะ สำหรับตัวชี้วัดของเรานะคะ การเรียนวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ มีตัวชี้วัดต่างๆ ดังนี้ก็คือ นักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง ข้อความและบทร้อยกรองง่ายๆได้อย่างถูกต้อง อธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ตั้งคำถามและตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน ระบุใจความสำคัญและรายละเอียดจากเรื่องที่อ่านได้ แสดงความคิดเห็นและคาดคะเนเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่าน อ่านหนังสือตามความสนใจอย่างสม่ำเสมอและนำเสนอเรื่องที่อ่าน อ่านข้อเขียนเชิงอธิบายและปฏิบัติตามคำสั่งหรือข้อแนะนำ มีมารยาทในการอ่าน ระบุข้อคิดที่ได้จากการอ่านหรือการฟังวรรณกรรมสำหรับเด็กเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน นักเรียนสามารถร้องบทร้องเล่นสำหรับเด็กในท้องถิ่น รวมไปถึงท่องจำบทอาขยานตามที่กำหนดและบทร้อยกรองที่มีคุณค่าตามความสนใจได้ ทั้งหมดนี้ก็คือตัวชี้วัดในการเรียนวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 สนุกกับนิทานนี้นะคะ ก็ เรื่องของนิทานนะคะ นักเรียนก็คงจะเคยอ่านนิทานนะคะ รวมไปถึงเคยฟังนิทานที่คุณพ่อคุณแม่ได้เล่าให้เราฟังมาตั้งแต่เราเด็กๆที่เราจำได้เนี่ยก็คงจะมีเรื่องที่อยู่ในใจของเราหลายๆเรื่องเลยใช่ไหมคะ มีเรื่องอะไรกันบ้างล่ะนิทานที่นักเรียนเคยอ่านเคยฟังนะคะ บางคนก็เคยอ่านเรื่องกระต่ายกับเต่า หรือแม้แต่เรื่องเด็กเลี้ยงแกะนะคะ หมากับเงา หนูน้อยหมวกแดง ลูกหมู3ตัว หรือว่าจะเป็นเรื่องของราชสีห์กับหนูนะคะ กระต่ายตื่นตูม เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เรื่องของนิทานที่นักเรียนเคยอ่านนะคะ ใน บทเรียนที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ จะเป็นนิทานอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมีความสนุกสนานทีเดียวนะคะ นั่นก็คือเรื่องยายกับตานะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องยายกับตากันนะคะ ยายกับตาเนี่ยเราก็จะมีคำศัพท์น่ารู้นะคะ ที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะคะ ถ้าหากว่าเราไปเจอแล้วเราไม่รู้เลย เอ๊ะ คำศัพท์คำนี้แปลว่าอะไรนะคะ ก็อาจจะทำให้เราอาจจะอ่านไม่รู้เรื่องได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ คำศัพท์นะคะ ทั้ง4คำด้วยกันนั่นก็คือคำแรกอ่านว่ากงการค่ะกงการ กงการแปลว่าหน้าที่ แปลว่าธุระ ทนาน เครื่องตวงอย่างหนึ่งของไทยโบราณ ทำด้วยกระโหลกมะพร้าว ถล่ม ยุบหรือทำให้ยุบลง ย้อน ย้อนคำนี้เป็นภาษาถิ่นทางภาคใต้ของประเทศไทยเรานะคะ ย้อนคำนี้แปลว่าตีค่ะ ทั้ง4คำนะคะจำได้ไหมคะกงการแปลว่าหน้าที่แปลว่าธุระส่วนคำว่าทนานเนี่ยก็คือเครื่องตวงอย่างหนึ่งของไทยโบราณนะคะทำด้วยกะโหลกมะพร้าวถล่มแปลว่ายุบหรือทำให้ยุบลงนะคะย้อนนี้แปลว่าตีค่ะเป็นภาษาถิ่นทางภาคใต้ของประเทศไทยเรานะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องยายกะตานะคะเดี๋ยวเรามาดู เรื่องราวต่างๆนะคะเนื้อหาต่างๆในเรื่องสนุกกับนิทานกันก่อนนักเรียนเตรียมหนังสือวรรณคดีวรรณกรรมไว้พร้อมแล้วใช่ไหมคะเราเปิดในหน่วยการเรียนรู้ที่2ถ้าใครไม่ทราบว่าอยู่หน้าอะไรวิธีค้นหาคุณครูเคยแนะนำนักเรียนแล้วนะคะนั่นก็คือนักเรียนไปดูในหน้าสารบัญนะคะหน้าสารบัญจะอยู่หน้าแรกๆของหนังสือนะคะเขียนว่าสารบัญเลยนะคะแล้วก็จะมีเนื้อหาต่างๆของหนังสือเล่มนี้นะคะบอกไว้อย่างชัดเจนอยู่หน้าไหนอะไรยังไงนะคะเราจะอ่านหนังสือเล่มไหนเราก็ใช้วิธีการดูสารบัญนะคะก็จะทำให้ทราบว่าเรื่องที่เราจะอ่านนั้นอยู่ในหน้าไหนนะคะเอาเริ่มกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะอ่านออกเสียงนะคะเสียงดังฟังชัดออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะเริ่มแรกนี้จะเป็นเนื้อหาของ เรื่องสนุกกับนิทานก่อนนะคะเป็นคำพูดของ คุณยายกับน้องอ้อมนะคะคุณยายกับน้องอ้อมที่เขาคุยกันนะคะอ้าวถ้าเริ่มแล้วนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะเริ่มเลยนะคะ เอ วันนี้คุณยายทำอะไรนะกลิ่นหอมจังอ้อมเดินตามกลิ่นเข้าไปถึงในห้องครัวเห็นคุณยายกำลังคั่วถั่วลิสงจึงอาสาเป็นผู้ช่วย น่ารักมากจ้ะยายกำลังต้องการลูกมือช่วยคั่วถั่วอยู่พอดีเดี๋ยวยายจะทำเมี่ยงคำและผัดไทยที่หลานชอบคุณยายส่งตะหลิวให้อ้อมช่วยคั่วถั่ว อ้อมเหลือบไปเห็นจานใส่เมล็ดงาดำจึงถามด้วยความอยากรู้คุณยายจะคั่วเมล็ดงาดำในจานนี้ด้วยไหมคะจะได้คั่วไปพร้อมๆกับถั่วเพื่อประหยัดพลังงาน คุณยายรีบร้องห้ามอย่าเดี๋ยวก็ไหม้กันหมดจ้ะ อ้อมฉุกคิดถึงคำพังเพยที่เคยอ่านจึงถือโอกาสถามคุณยายคุณยายคะคำพังเพยที่ว่ากว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้หมายความว่าอย่างไรคะ คุณยายยิ้มพอใจที่อ้อมเป็นเด็กใฝ่รู้จึงอธิบายให้อ้อมฟังถั่วลิสงมีเมล็ดใหญ่เนื้อมากกว่างาถ้าเอามาคั่วพร้อมกันกว่าจะคั่วถั่วสุกงาก็ไหม้หมดไปก่อนเปรียบกับการทำงานถ้าเราลังเลใจ จะทำให้การแก้ไขปัญหาไม่ทันท่วงที เมื่อได้อย่างหนึ่ง อาจจะต้องเสียอีกอย่างหนึ่งไป อ้อมยกมือไหว้ขอบพระคุณที่คุณยายช่วยอธิบายให้ฟัง คุณยายเห็นอ้อมสนใจจึงเล่าต่อ ถั่วและงาเป็นธัญพืชที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมาก ทำอาหารและขนมได้หลายอย่าง เช่นถั่วตัด งาตัด หรือจะใช้โรยบนข้าวสวย รับประทานกับอาหารก็ได้ก็ให้ประโยชน์ต่อร่างกาย คนไทยปลูกถั่วปลูกงามานานหรือยังคะ อ้อมถามต่อด้วยความสนใจ คนไทยปลูกถั่วปลูกงามานานแล้วจ้ะ เดี๋ยวรับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้ว ยายจะเล่านิทานเรื่องยายกะตาให้ฟังดีไหมจ๊ะ ดีค่ะ หลานอยากฟังนิทานที่คุณยายเล่าค่ะ ตอนค่ำก่อนนอน อ้อมฟังนิทานที่คุณยายเล่าอย่างตั้งใจ และดูภาพประกอบอย่างเพลิดเพลิน เดี๋ยวเราจะมาอ่านนิทานเรื่องยายกะตาไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปอ่านเรื่องยายกะตากันเลยค่ะ ยายกะตาปลูกถั่วปลูกงาให้หลานเฝ้า หลานไม่เฝ้า กามากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี หลานร้องไห้ไปหานายพราน ขอให้ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี นายพรานตอบว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาหนู ขอให้ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี หนูตอบว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาแมว ขอให้แมวช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี แมวตอบว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาหมา ขอให้ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี หมาตอบว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาไม้ค้อนให้ย้อนหัวหมา หมาไม่ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี ไม้ค้อนตอบว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาไฟให้ช่วยไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ช่วยย้อนหัวหมา หมาไม่ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี ไฟตอบว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาน้ำให้ช่วยดับไฟ ไฟไม่ช่วยไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ช่วยย้อนหัวหมา หมาไม่ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี น้ำตอบว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาตลิ่งให้ช่วยพังทับน้ำ น้ำไม่ช่วยดับไฟ ไฟไม่ช่วยไหม้ค้อน ไฟไม่ช่วยไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ช่วยย้อนหัวหมา หมาไม่ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี ตลิ่งตอบว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาช้างให้ช่วยถล่มตลิ่ง ตลิ่งไม่ช่วยพังทับน้ำ น้ำไม่ช่วยดับไฟ ไฟไม่ช่วยไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ช่วยย้อนหัวหมา หมาไม่ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา เจ็ดเมล็ดเจ็ดทนาน ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี ช้างตอบว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้า หลานจึงไปหาแมลงหวี่ให้ช่วยตอมตาช้าง ช้างไม่ช่วยถล่มตลิ่ง ตลิ่งไม่ช่วยพังทับน้ำ น้ำไม่ช่วยดับไฟ ไฟไม่ช่วยไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนไม่ช่วยย้อนหัวหมา หมาไม่ช่วยกัดแมว แมวไม่ช่วยกัดหนู หนูไม่ช่วยกัดสายธนูนายพราน นายพรานไม่ช่วยยิงกา กากินถั่วกินงา 7 เมล็ด 7 ทนาน ยายมา ยายก็ด่า ตามา ตาก็ตี แมลงหวี่ตอบว่า ข้าจะช่วยตอมตาช้าง ให้ตาเน่าทั้งสองข้าง ช้างตกใจจึงรีบไปช่วยถล่มตลิ่ง ตลิ่งจึงรีบไปช่วยพังทับน้ำ น้ำจึงรีบไปช่วยดับไฟ ไฟจึงรีบไปช่วยไหม้ไม้ค้อน ไม้ค้อนจึงรีบไปช่วยย้อนหัวหมา หมาจึงรีบไปช่วยกัดแมว แมวจึงรีบไปช่วยกัดหนู หนูจึงรีบไปช่วยกัดสายธนูของนายพราน นายพรานจึงรีบไปช่วยยิงกา กาจึงเอาถั่วเอางา 7 เมล็ด 7 ทนานมาคืนหลาน หลานเอาถั่วเอางาไปให้แก่ยายกะตา ยายกะตาก็เลิกด่า เลิกตีหลานแต่นั้นมา เป็นอย่างไรบ้างคะนิทานเรื่องยายกะตา อ่านแล้วก็สนุกนะคะ โดยเฉพาะท่อนที่ซ้ำๆกันนักเรียนอ่านกันหลายๆคนกับพี่ๆนะคะ น้องๆ หรือว่าจะเป็นเพื่อนของเรา นักเรียนก็สามารถจะสลับนะคะในการอ่านกันได้เพิ่มความสนุกสนานกับการอ่านได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านเนื้อเรื่องกันต่อเลยนะคะ ขณะที่ยายเล่า บางตอนที่มีข้อความซ้ำกัน ยายก็จะให้อ้อมช่วยพูด ทำให้เกิดความสนุกสนาน เมื่อคุณยายเล่าจบ จึงให้อ้อมช่วยเล่าเรื่องย่อตามที่เข้าใจ ให้คุณยายฟังบ้าง อ้อมเล่าเรื่องได้ถูกต้อง และสัญญาว่า อ้อมจะเป็นเด็กดี รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมาย และจะเป็นหลานที่ดีของคุณยายค่ะ และกราบขอบพระคุณคุณยายที่กรุณา เล่านิทานสนุก สนุกแถมมีข้อคิดด้วยนะคะ อ้อมกราบคุณยายที่ตัก ดีมากจ้ะ นี่ก็ถึงเวลานอนแล้ว หลานต้องไปเข้านอนแล้วนะ พรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้า เป็นอย่างไรบ้างคะ อ่านแล้วสนุกมากๆเลย และหลายคนบอกว่าเดี๋ยวจะต้องอ่านเรื่องนี้ซ้ำๆอีกรอบหนึ่งแน่ๆเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของความรับผิดชอบต่อหน้าที่ใช่ไหมคะ เรื่องนี้นะคะ เรื่องยายกับตา ถามว่าให้ข้อคิดอะไรกับนักเรียนบ้างนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นักเรียนนึกออกไหมคะ คุณยายคุณตา ให้หลานเฝ้าถั่วเฝ้างาแต่หลานละเลยหน้าที่นะคะเกิดปัญหาต่างๆตามมาอีกามาเอาถั่วเอางาไปนะคะโดนคุณตาคุณยายตำหนิแล้วก็ทำโทษด้วยนะคะ สำหรับข้อคิดก็คือความรับผิดชอบต่อหน้าที่การเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะซึ่งเราจะนำข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างนะคะความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเรานะเรามีหน้าที่หลักก็คือเรื่องของการเรียนนะคะหน้าที่รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ปกครองมอบหมายก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบเช่นกันนะคะแล้วก็ต้องรีบทำให้เสร็จตามเวลาด้วยนะคะไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่อ้าวไอ้หนูเอ้ยไปหยิบน้ำให้แม่กินสักแก้วหนึ่งสิเราบอกว่าเดี๋ยวก่อนตอนนั้นกำลังทำอะไรอยู่คะเล่นเกมอยู่บอกเดี๋ยวก่อนคุณพ่อคุณแม่มาเหนื่อยๆก็หิวน้ำจะแย่อยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าเราบอกว่าเดี๋ยวก่อนเนี่ยเกิดปัญหาแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง รีบเร่งทำงานนะคะสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่คุณผู้ปกครองเนี่ยได้มอบหมายที่ของเรานะคะเราจะนำข้อคิดจากเรื่องนี้นะคะไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรานะคะก็คือการปฏิบัติตนตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดนะคะไม่ทำสิ่งต่างๆที่เป็นสาเหตุให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนนะคะนิทานเนี่ยก็ให้ทั้งความสนุกสนานเพลิดเพลินและข้อคิดที่เป็นประโยชน์นะคะนิทานเรื่องยายกับตาเนี่ยให้ข้อคิดเรื่องการเชื่อฟังผู้ใหญ่และความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองนะคะเรามีหน้าที่เราก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเหล่านั้นให้สำเร็จลุล่วงนะคะตามวัตถุประสงค์แล้วก็ทันเวลาด้วยนะคะการบ้านวันนี้ไม่ยากเลยค่ะนักเรียนคุณครูอยากจะดูว่านักเรียนทุกคนเนี่ยอ่านออกเสียงได้ ถูกต้องนะคะอ่านออกเสียงได้แค่ไหนอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะให้นักเรียนเนี่ยอ่านออกเสียงเนื้อเรื่องในหน่วยที่2นะคะวรรณคดีวรรณกรรมนะคะเรื่องของสนุกกับนิทานนะคะไม่ว่าจะเป็นตอนที่ คุณยายนะคะพูดคุยกับน้องอ้อมหรือว่าจะเป็นในช่วงที่เราอ่านนิทานเรื่องยายกับตานักเรียนชื่นชอบข้อความช่วงไหนนะคะให้นักเรียนเลือกมาอย่างน้อยความยาว1หน้ากระดาษนะคะให้นักเรียนเลือกมาแล้วก็อ่านออกเสียงนะคะให้เสียงดังฟังชัดถูกต้องเว้นวรรคตอนให้เหมาะสมนะคะรวมไปถึงอ่านควบกล้ำชัดเจนรอเรือลอลิงชัดเจนนะคะอ่านออกเสียงนะคะแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปมาส่งมาในไลน์กลุ่มของห้องเราให้คุณครูได้ชื่นชมผลงานของนักเรียนทุกคนนะคะก็เป็นงานที่คุณครูฝากนักเรียนทุกคนไว้สำหรับคลิปนี้นะคะสนุกกับนิทานนะคะก็ฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันอย่าลืมไปอ่านเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นนิทานที่สนุกมากๆเลยนะคะก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ คุณครูไปก่อนแล้วนะคะเจอกับครูชื่นได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ